พาชมวิวจ้ะ วิวทะเล กับภูเขาอะจ้ะ แม่กาวพาเด็กน้อยมาเที่ยวอะจ้ะ เที่ยวทะเลหัวหิน เก็บภาพบรรยากาศวิวสวยๆมาฝาก วิวภูเขานะคะ สวยจ้ะ มุมสูงนะจ๊ะ แม่กาวพักอยู่โรงแรม ฮอลิเดย์วานา พาเด็กน้อยมาเที่ยวจ้ะ วิวสวยมากเลยจ้ะ วิวทะเลนะคะเนาะข้างล่าง จะมีสระว่ายน้ำนะจ๊ะเนาะ สระว่ายน้ำชมวิวทะเลจ้ะ ทะเล อยู่ชั้น บนเลยนะคะเนาะ มองเห็นวิวจ้ะ วิวภูเขา ด้านนู้นกับภูเขานะจ๊ะ วิวสวยมากเลย วันนี้ฝนตกจ้ะ ค่ะฝนตก มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนน่ะ จะมองเห็นวิวทะเลนะจ๊ะเนาะ วิวสวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปซีกนู่นนะจ๊ะเนาะ ซีกนู่นก็จะเห็นเอ่อ วิวเอ่อ อันนี้ก็วิวทะเลนะคะเนาะ อืม แล้วก็จะมี เครื่องดื่มมีอะไรให้เราสั่งนะคะเนาะ มุมนี้ก็สวย วิวด้านนี้ก็จะเป็นวิวเอ่อ วิวสวนน้ำนะคะเนาะ สวนน้ำวานา วานา นาวานะคะเนาะ วิวสวยเลย เด็กน้อยก็เล่นนะแต่เสียงดังอยู่นะ เด็กๆ เครื่องเล่นเยอะเลย พาเด็กๆไปเล่นมาแล้วจากฝนมันตกก็เลยพา ขึ้นมาเล่นข้างบนเอาจ้ะ ลิลลี่อ่ะ ลิลลี่เล่นไหมลูก วิวสวยเลยนะคะจะกลับมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ลีโอ